สรุปผลวอลเลย์บอล U14 อีสานบน ศึกชิงตั๋วสู่รอบรองสุดเดือด สนามแข่งขันร้อนระอุขึ้นมาทันที ในการแข่งขัน วอลเลย์บอลยุวชน 14 ปี DOMESTIC Power ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 9 ปีที่ 35 ประจำปี 2568 ชิงถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นวันตัดสินครั้งสำคัญ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดทีมที่จะคว้าตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และขยับเข้าใกล้การเป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนไปอีกหนึ่งก้าว บรรยากาศเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และเสียงเชียร์ที่กึกก้อง เรามาสรุปภาพรวมความมันในวันนั้นกันเลย 1. ประเภททีมชาย 2 สาย 2 อารมณ์ การแข่งขันในรอบ 2 วันสุดท้ายของฝั่งทีมชายนั้นถูกแบ่งออกเป็น 2 สายคือ สาย E และสาย F ซึ่งบรรยากาศการแข่งขันของทั้งสองสายกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ชนิดที่เรียกว่าหนังคนละม้วนเลยทีเดียว 1.1 สาย E พลังจากขอนแก่นแบบไร้เทียมทาน ในสายนี้ 2 ทีมแกร่งจากจังหวัดขอนแก่นอย่าง โรงเรียนเมืองพลพิทยาคมและโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยม โชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้น ไล่ตบเอาชนะคู่แข่งไปได้อย่างขาดลอย 3-0 เซตทั้งสองคู่ กอดคอกันเข้ารอบต่อไปแบบสบายๆ ผลการแข่งขัน สกอร์ และเวลาที่ใช้ โรงเรียนเมืองพลพิทยาคม ขอนแก่น ชนะโรงเรียนสว่างแดนดิน สกลนคร 3-0 เซต 25-9 25-18 25-18 ใช้เวลา 57 นาที โรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยม ขอนแก่น ชนะโรงเรียนมัธยมเทศบาล 6 นครอุดรธานี อุดรธานี 3-0 เซต 25-11 25-11 25-23 ใช้เวลา 59 นาที ทำให้สองทีมที่คว้าตั๋วสู่รอบรองชนะเลิศจากสาย E ไปครอง ก็คือโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยม และโรงเรียนเมืองพลพิทยาคมนั่นเอง 1.2 สาย F ดราม่า 5 เซตสุดระทึกใจ ตัดภาพมาที่สาย F บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและดราม่า โดยคู่แรกโรงเรียนสมเด็จพิทยาคม กาฬสินธุ์ ประเดิมชัยชนะเหนือโรงเรียนวาปีปทุม มหาสารคาม ไปก่อน 3-0 เซต แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่คู่ตัดสินระหว่าง โรงเรียนชุมแพศึกษา ขอนแก่น และโรงเรียนบ้านนาจารนนนาโพ อุดรธานี ที่สู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านจนถึง 5 เซต กลายเป็นแมตช์ที่ยาวนานที่สุดของวัน ด้วยเวลาการแข่งขันถึง 1 ชั่วโมง 56 นาที เรื่องราวในเกมนี้ต้องบอกว่าสุดพลิกผัน โดยโรงเรียนชุมแพศึกษาออกตัวได้อย่างร้อนแรง ขึ้นนำไปก่อน 2-0 เซต แต่โรงเรียนบ้านนาจารโนนนาโพ ก็แสดงสปิริตนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ฮึดกลับมาเก็บ 2 เซตถัดมา ตีเสมอเป็น 2-2 ได้อย่างสุดระทึก ก่อนที่ชุมแพศึกษาจะรวบรวมสมาธิและปิดเกมได้ในเซตตัดสิน ดอกจันเซต 1-2 ชุมแพศึกษาขึ้นนำก่อน 2-0 เซต 26-24 25-21 ดอกจันเซต 3-4 บ้านนาจารโนนนาโพสู้สุดใจไล่ตีเสมอเป็น 2-2 เซต 26-24 25-16 ดอกจันเซต 5 ชุมแพศึกษาคุมเกมได้ในเซตตัดสินและปิดแมตช์ไปได้ 15-8 และข้อมูลที่สำคัญที่สุดก็คือ แม้โรงเรียนบ้านนาจารโนนนาโพจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ แต่ก็ได้กอดคอโรงเรียนชุมแพศึกษาเข้ารอบรองชนะเลิศไปทั้งคู่ 1.3 สรุป 4 ทีมชายที่ได้ไปต่อ ในที่สุด เราก็ได้โฉมหน้า 4 ทีมสุดท้ายของประเภททีมชายที่จะเข้าไปชิงชัยกันในรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อย ดอกจันโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยม จังหวัดขอนแก่น ดอกจันโรงเรียนเมืองพลพิทยาคม จังหวัดขอนแก่น ดอกจันโรงเรียนชุมแพศึกษา จังหวัดขอนแก่น ดอกจันโรงเรียนบ้านนาจารโนนนาโพ จังหวัดอุดรธานี ข้อสังเกตที่น่าสนใจ จังหวัดขอนแก่นแข็งแกร่งมากในรุ่นนี้ โดยมีทีมผ่านเข้ารอบถึง 3 จาก 4 ทีมเลยทีเดียว หลังจากได้เห็นความเข้มข้นของฝั่งทีมชายกันไปแล้ว เรามาดูการแข่งขันฝั่งทีมหญิงที่ดูเดือดไม่แพ้กันในรอบน็อกเอาท์ 2. ประเภททีมหญิง รอบน็อกเอาท์แพ้คือต่อกรอบ สำหรับประเภททีมหญิง การแข่งขันได้เดินทางมาถึง รอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งใช้ระบบน็อกเอาท์ที่โหดและบีบหัวใจอย่างยิ่ง เพราะทุกทีมต้องสู้แบบหลังชนฝา หากพลาดท่าแพ้แม้แต่แมตช์เดียว ก็จะไม่มีโอกาสแก้ตัวและต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านทันที 2.1 สรุปผล 4 คู่เดือดชิงตั๋วรอบรอง นี่คือผลการแข่งขันของ 4 คู่สำคัญ ที่สู้กันเพื่อแย่งชิงตั๋ว 4 ใบสุดท้ายสู่รอบรองชนะเลิศ ผลการแข่งขัน สกอร์ โรงเรียนเทศบาล2วัดสว่างคงคา กาฬสินธุ์ชนะโรงเรียนราชินุทิศ2 อุดรธานี 3-1 เซต เที่ยงคืน 26 นาที 25-18 25-13 25-12 โรงเรียนหนองเรือวิทยา ขอนแก่น ชนะโรงเรียนร่มไทรองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร สกลนคร 3-0 เซต 25-6 25-15 25-23 3 โรงเรียนกีฬานครพนม นครพนม ชนะโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ ขอนแก่น 3-0 เซต 25-11 25-13 25-9 โรงเรียนสว่างแดนดิน สกลนคร ชนะโรงเรียนเทศบาล1สว่างวิทยา หนองคาย 3-1 เซต 27-29 25-11 25-17 25-17 2.2 โฉมหน้า 4 ทีมหญิงสุดแกร่ง และนี่คือ 4 ทีมหญิงที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถคว้าชัยชนะและผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ดอกจันโรงเรียนกีฬาเทศบาล2วัดสว่างคงคา จังหวัดกาฬสินธุ์ ดอกจันโรงเรียนหนองเรือวิทยา จังหวัดขอนแก่น ดอกจันโรงเรียนกีฬานครพนม จังหวัดนครพนม ดอกจันโรงเรียนสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ข้อคิดเห็นที่น่าติดตาม ทั้ง 4 ทีมที่ผ่านเข้ารอบ มาจาก 4 จังหวัดที่แตกต่างกันทั้งหมด แสดงให้เห็นว่าฝีมือของนักตบลูกยางสาวในโซนอีสานบนนั้น กระจายตัวและสูสีกันมาก รับประกันได้เลยว่าการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ จะต้องออกมาสนุกและคาดเดายากอย่างแน่นอน 3. บทสรุปและก้าวต่อไป จบลงไปอย่างสุดมันสำหรับวันแห่งการตัดสิน ในที่สุดเราก็ได้รายชื่อ 4 ทีมสุดท้าย ของทั้งประเภททีมชายและทีมหญิงเป็นที่เรียบร้อย แต่การแข่งขันยังไม่จบเพียงเท่านี้ ศึกครั้งต่อไปในรอบรองชนะเลิศจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว เพราะทุกทีมต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการคว้าแชมป์และตั๋วสู่รอบชิงแชมป์ระดับประเทศ มาร่วมลุ้นและติดตามกันต่อไปว่าทีมใดจะก้าวไปถึงฝั่งฝันได้สำเร็จ